ความรักของชาวราศีกุมความรักเป็นยังไงบ้าง ให้คุณเลือกไพ่เอาไว้ในใจและมาชมคำทำนายกันได้เลยค่ะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 คนโสดช่วงนี้อาจจะโฟกัสไม่ถูกจุด ถ้าคุณกำลังจีบใครอยู่ต้องบอกเลยค่ะว่าให้ลองเปลี่ยนวิธีดู เพราะเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบที่คุณชอบก็ได้ ส่วนใครที่ตอนนี้กำลังมีความรักอยู่ความรักของคุณในช่วงนี้โฟกัสกันไม่ถูกจุดแฟนอาจจะชอบแบบนี้ แต่คุณอาจจะดูแลอีกแบบทำให้ไม่ถูกใจ ให้ลองปรับความเข้าใจเข้าหากันนะคะ ท่านที่เลือกไพ่ใบที่ 2 คนโสด ช่วงนี้อาจจะใจร้อน อยากมีแฟน แต่ว่าก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ หรือถ้ากำลังจะจีบใครอยู่ คุณอาจจะจีบไม่ถูกวิธี หรือว่ารบเร้าเขามากเกินไปจนทำให้เขาอึดอัด ส่วนท่านที่มีคนรักแล้ว ช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง ใจค่อนข้างร้อน แนะนำให้ใจเย็นต่อกันมากขึ้น ปรับความเข้าใจกัน และความรักจะดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ท่านที่เลือกไพ่ใบที่ 3 คนโสดช่วงนี้งานของคุณค่อนข้างดีเลยทำให้คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ส่วนใครที่มีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะเป็นความรักในสายลุย ไปเที่ยวด้วยกันก็ทำให้ความรักของคุณมีความสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะสำหรับท่านที่ต้องการรู้ว่าดวงของคุณเป็นยังไง อย่าลืมติดตามที่ช่องทาง Facebook Instagram TikTok และ YouTube ของ Mu-Station นะคะ